You have learned nothing.
แอโร่ครับผมยัดหน้าไปครับเต็มข้อเปิดเข้าใส่ก่อนได้เปรียบหรือเปล่าไอ้ power shot ย้ำต่ออีกทีฮะยังไหวอยู่ไหมครับผมซึ่งได้โดนให้ถอยออกไปก่อนครับ แล้วตอนนี้ไวมอนเจอซันเรดไฟบลาลงครับไฟเผาผ่านไปไวมอนแตกครับไปหนึ่งครับเฟิร์สบัตไปก่อนฮะทางด้านตัวของฝั่งทีมมูสวอตแคสคิวจัดการไปกระโดดดักมามาตีครับไม่มีสัมผัสแห่งโชคชะตาครับแต่ power shot ปิดไปได้ผมนะครับชาวบอลมาไม่มีสัมผัสโชคชะตาแต่ก็จัดการไปแอโร่ย้ำต่อครับแจ๊บเรดไฟบาสวนมาที่ทรีซาเวตที่สเวตถอยไปก่อนทีทางด้านนี้ก็ไล่ฟาดไปครับผม ตัวของนิโมเซลฮะสกอร์เป็น1-1ครับ power shot ย้ำต่อนิโมเซลถอยออกไปได้ฮะ เอาไปฮะ ทางด้านของแจ๊บบอกจัดการนะครับ FBC ด้านล่างครับ สกอร์ตอนนี้ก็ผม2-1ครับ Shackle Shot ครับ power shot ย้ำต่อฮะอัดหนักเข้าไปครับ ทางด้านตัวของมิกาโตะถอยหรือเปล่าครับบาร์ขึ้นมาฮะ สกอร์ตอนนี้เป็น2-1ครับเงินนำอยู่ 1K ผม Among Us ส่วนด้านตัวของฝั่ง FBC ครับ จัดการนั่นไวมอนครับน้องมอนไปฮะ ที่กำลังดูการโดดเดี่ยวครับอาเบดกับนั่นมิโคโตะฮะ ออกครับไวมอนส่วนด้านบนนี้ครับ Shackle Shot ผูกมาติดแมปเข้าให้ฮะ power shot อัดย้ำมาต่อเรียบร้อยผมทางด้านของมิโคโตะครับตัวแตกครับ สกอร์เป็น3-2ครับผม ไปออมผ่านมาทางด้านของทีสเวตครับเคาะไปใส่ด้าน FBC ครับเอาละทอดบทเข้าย้ำต่อครับทีสเวตครับยังไงดีโดนชูริเคนทอส และทีสเวตจะรอดเปล่า ไปเข้าย้ำหนึ่งทีบอกนั้นทีสเวตตายครับเจอนักล้วงตาครับ FBC ออฟเลนเนอร์ฮะ ยิงครับผมทันเดอร์ไซด์เลนไฟบลัสตาลงปั๊มให้แจ๊บหายอย่างไวครับแล้วก็กระโดดตีต่อไซเนอร์โอเคสคิวแอโร่ยัดหลังไปครับผมเวฟเอาก่อนไปแล้วเก็บบอลตี้ลุนครับผมมันล่อซื้อมันยั่วใจครับ ปล่อยนั่นนิโมเซลวาร์ปย้อนกลับเข้าทาวเวอร์ไปต่ออีกทีฮะสกอร์เป็น4-3ครับมาแบบเดือด ดอสระเอือด โบกันไฟผมไถหน้านั่นของมิโคโตะมิโคโตะโดน Shackle Shot แล้วก็ไถต่อก็อาเบด solo kill ได้หรือเปล่า mana พอไหมไม่มี power shot ครับผมแล้วก็นี่ครับใส่เต็มครับผม damage เท่าไหร่บึ้งบึ้งบึ้ง900นะผม52ครับใส่เต็มครับโฟกัสไฟไถหน้าบดหน้าไปฮะ สกอร์เป็น5-3ครับ5นาที เงินนำอยู่ 2K ผมถึงกัน Among Us แอโรยัดเต็มหลังมิโคโตะ Shackle Shot มาผูกติดปลายครั้ง power shot เปิดเข้าไปค่อยๆยิงยิงคนละเม็ดคนละหน่วยเรียบร้อยผมมิโคโตะโดนบทตายอีกแล้ว ตีเข้าไปผมแอโรยัดเต็มหน้าใส่ด้านของ FBC ครับ ดูเอลไปครับ แอโร่ยัดลงต่อใส่เต็มผมที่ด้านของฝั่งนี้ครับดิโมเซล เรียบร้อยครับผม Let's do it เข้ามาทอดเอารันบทเข้าย้ำต่อ ชักก็ช็อตผูกกันไว้ไหมอาเบดครับผมพยายามจะถอย ฐานด้านนี้แอโร่มาช่วยอาเบดไม่ได้อาเบดโดนเผาตายครับลุมมา3นะครับต้องเอาให้อยู่อะ
Dire's structures are fortified.
ตี tower top lane ต่อครับทีซาเวตโยกมาช่วยกันไถ tower เจอหน้าโนของ
Dire's top tower is about to fall.
MBC ครับ เข้ามาเก็บตาซื้อ Drum of Endurance เนี่ย ซึ่งเวลา bounty เนี่ยเวลามันมี track ครับผมแล้วก็ Drum of Endurance เนี่ยมัน จะ
Dire's top tower has some radiant shaped problems.
วิ่งได้อย่างรวดเร็วมากนะฮะ แล้ว Phase Boots ด้วยอีกครับแบบพริ้วๆนะฮะ จะขึ้นมาบนนี้ high ground เคสคิว ฟิลกักลงไว้แล้วก็ไปไหนอ้าวรู้ว่าครับผมคนละที่กันนะ โดนได้อีกรอบก็ Jabz แต่เจอเฟมิงแลโซ่ไปละลายครับ โดน track ด้วยนะเนี่ย โดนนักปั๊มตักในตำนานนะ Bounty Hunter ครับต้องระวังมาก Shackle Shot นะครับผมพยายามจะ combo กับท่านไอรอนวูดทีฮะ คือวางลงไปแล้วก็ Shackle Shot นั่นเองครับ ล่างนี้คู่คู่ก็โดน track ก็ตีกันต่อครับ ABC ABC ถอย ABC ขอมาล้วงตังอีกรอบครับจีนาดะโอ้โหเจอ duel ใส่เลยครับ อีบิตันวิ่งจากวงนอกไปแล้วก็ตีเข้าต่อโรยดันมาอีกทีครับเวฟอัดเขานั้น ABC ตายครับนั้นเกสคิวเข้ามาช่วยอะไรไม่ได้ครับมันสตาติกสตอมจ่ายไปก็ไร้ผลนะ แล้วนี้อาร์เป็ดครับผมสโมมานั่น Jabz กูหูดูโอครับนั่นดิโมเซลฟาป่าอยู่แล้วนี้ตามรอยเคอเรียไป ตามรอยเคอเรียไปผมที่นี่มิโคโตะฮะ ออกมาส่งครับเป็น Boots of Travel ครับได้แบบเพลินๆนะ move speed เยอะจัด
Dire's top tower is under attack.
โดด มาง้างจากโคโนหลอกๆครับผมและนี่ก็น่าจะ มีการดอง
Do Radiant want their middle tower to fall?
skill point ไว้หรือเปล่าฮะ ไม่ได้ดอง skill point ผมที่จะอัพทางด้านโน ulti นะแต่ตอนนี้เล
Dire's top tower has some radiant shaped problems.
เวล 8 แล้ว แล้วโคโนไปผมแอโร่จัดหนักไปด้านเคสคิวตีใส่นั่นดิโมเซลย้ำต่อตามฝั่งทีสเวตกระโดดถอยออกไปครับแล้วก็โฟกัสไฟไถนั่นมิโคโตะฮะมิโคโตะจะหนีได้ไหมสตาร์ซอมย้อนลงไปทางนั้นอาเบดเอ้ายังไงดีครับผมจับล็อกเฟมิงลาโซ่ไว้กระชากอาเบดตายเองหรือเปล่าอาเบดปั๊มสู้ครับเมจิกวานแล้วนี่มิโคโตะไม่รอดครับผมส่วนนั้น FBC ครับจะเข้ามา track ชูริเคนทอสไปชิงสองครับโดน track นี่ครับด้านหลังนี่ก็ power shot อัดเข้าไปผมชาวร็อกเกิดขึ้นไปทีก็แจ๊บตายฮะแล้วดูเอลใส่ด้านชาวร็อกเรามาช่วยกันตีช่วยกันตีย้ำๆซ้ำๆครับแต่เหมือนว่าทางด้านของฝั่งนี่ครับคู่คู่จะไม่ไหวเจอครับไทนี่เข้ามาเสริมผมแต่นิโมเซลตายอาเบดกดบินรันจุกซ้ายขวาหน้าหลังครับผมทีสเวตตีเบอร์เซิร์กตีเบอร์เซิร์กหัวหน้าไปสัมผัสโชคชะตาใส่รัวๆแล้วก็กำลังจะโดดได้ผมแต่ไซเลนยับอยู่ครับเพราะเปิดเบอร์เซิร์กเด็กตีเข้าไปที่ FBC FBC ล้วงต่างรัวแล้วก็ทามเดเลชั่นนะ
Dire's middle tower is under
เกมมาแบบเดือดครับ12-8 ฮะ ทางด้านนี้ยังไงครับเก็บไปครับผมตัวของอาเคนรูนครับออกป่าอะไรอีกที เวฟมาต่อชักเกิลช็อตผูกไปแล้วโฟกัสไฟดูเอลมาเลยครับสตาร์ติกซองก็ไม่สนใจครับทะลุรั้วไปต่อเรียบร้อยผมวินเนอร์ครับได้ดาเมจมาเหมือนกัน และนี่อาเบดครับผมบินรันเดินแบบรัวๆครับปั๊มให้นั่นอาเบดอาเบดพุ่งออกไปตอนลงยัดกันไว้แต่ไฟไฟเผานั่นอาเบดตายเหมือนกันฮะ เจอนักปั๊มตามผมแทร็กลงใส่นั่นไวมอน แบบนี้ไม่ค่อยดีง้างมาจะตีไวมอนแต่อัพอันทัชเชเบิลก่อนนี่เป็นมิกลาโซ่จับลากนั่นแจ๊บไปแจ๊บโดนเอาแลนแล้วก็เรียบร้อยครับผมแจ๊บตายฮะ13-10 ครับผมเอาบอกอัสกับทางทีมบูมอีสปอร์ต รันช็อตเคลียร์มูลไลชโดมาไวมอนนะเด็ดไว้เซนไฮฮะ รีบย้อนกลับมาผมแต่ก็มูลไลชโดไปได้ฮะฝั่งนี้ดูเอลใส่ครับผมและแอโร่ยัดเต็มก็มี5วิจะตายเกิดได้แต่ไม่ทันครับผมเรดคิงครับโดนพีกอฟรัวๆดาเมจบวกมา20แล้วครับ LC แล้วนี้ตีเข้าย้ำต่อปั๊มตีเซนเตอร์เคสเกียวก็เอาวอลแลนมาไม่สนดีซาเวตกระโดดขึ้นมาบอกเซนเตอร์ไฮถอยไปเซนเตอร์เคสเกียวโดนเช็คช็อตผูกติดป่ามาได้พาวเวอร์ช็อตย้ำต่อเรียบร้อยครับอาเบดครับดับเบิลคิว แต่ด้านนี้ไฮถอยบอลส่วนทางฝั่งตัวของทีสเวตครับ โยกอ้อมกลับมาฮะ ออกเซอร์วอร์ดวางลงเช็คช็อตไป แล้วก็โคโนยัดไว้แอโร่อัดลงย้ำต่อพอช็อตอัดเข้าไปบอกท่านพิคโตตายฮะ คิลลิ่งสเปรย์ครับผม และด้านนี้ตีกองอัดเข้ามาตีเส้นไฮผมไฮจะรอดป่าดูเอลอัดเข้ามาบอกทางด้านของไฮเรียบร้อยฮะฝั่งนั้น FPC ถอยบอกสกอร์เป็น17-10 ครับ อ้อมถอยมาบอกเข้าตีด้านของฝั่งโรชาต่อฮะ ทางด้านของ SQ ครับถอยมา รันช็อตบทอัดย้ำกันไปผม F ตัวของแจมช็อตถอยแล้วบอกโดนจับจ้วงมาครับเรียบร้อยฮะ ฝั่งด้านของบาลตี้เอนเตอร์ครับเรียบร้อยเหมือนกันครับบาลตี้แตกพ่ายผมกลิบย้อนถอยครับทีสเวตไว้ก่อนแต่ชักก็ช็อตสะดุดไว้ที่ไฮตายฮะ ผ่านผมแล้วก็ ตีนั่นโรชานะไป มีชักก็ช็อตผูกไว้แล้วผมแล้วโฟกัสไฟไทยครับผมแอโร่ย้ำต่อครับเรียบร้อยครับปิดคนต่อครับแตกพ่ายคิลลี่สเปนนั่นอาเบนฮะ แอโร่อัดลงไปครับผมอัดลงนั้นไทนี่ครับแล้วสตาติกสตอร์มลงย้ำต่อ นี่ก็กลิมย้อนไปผมช็อตเอาแล้วอีกทีกระโดดรีเลือดมาได้อย่างเร็วครับตีสเวตเบิร์นไม่หรอกครับไทยพาวเวอร์ช็อตไปนั่นไทยไปได้บอกโคโค่ไล่ดูเอลไคสคอนหรือเปล่าส่วนไวมอนก็จัดการเคสคิวไปฮะ ทีนี้โดนแทร็กครับผมแล้วเฟรมเบรกน้องมาต่อปั๊บไปแล้วก็ถอยครับโคโค่ฮะ ด้านนี้ก็แอโร่ยัดลงอีกแล้วผมตีก็ใส่ครับหน้าแนบรั้วครับมือมันเอื้อมไปถึงพอดีฮะตายครับเคสคิว จับล็อกไปแล้วแอโร่ยัดต่อ power shot อัดอีกทีครับ โดดมาตีเข้าไปครับทีสเวตเรียบร้อยครับผมทางด้านของเคสคิว แอโร่ของแจ๊บนี่มันคมกริบจริงๆครับหัวโป่งดู You have learned nothing
Dire don't look too scared of Radiant's top tower.
ช็อตเปิดยามา ซื้อเกินมาผมทางด้านของเคสคิว
Something good happening to Radiant's middle
โบงทางด้านของบาแรกต่อเนี่ยครับผมไม่สนใจเอาล็อกขาและแอโร่อย่างนี้ครับผมเรียบร้อยครับทางด้านของฝั่ง FBC FBC ตายครับ มีด้านเอเจบอกทีสเวตแล้วอีพิตันเคว้งใส่ด้านไฮไฮเข้าไม่ได้พาวเวอร์ช็อตครับสแปมย้ำต่อเรื่อยๆฮะ เรดคิงไปถึงไหนแล้วแล้วตอนนี้มีการทำเดเลชั่นครับผม ทางฝั่งตัวของทีสเวตเสียด้านเอเจไป พาวเวอร์ช็อตย้ำต่อซันสตอร์ผมใส่ครับเฟมิงลาโซ่ครับแก้ให้ทางด้านทีสเวตอย่างรวดเร็วครับคูคู่ครับแก้ให้จังหวะนี้แล้วก็ตีย้ำต่อผมปาดไปได้หนึ่งครับใส่ด้านดิมเซลดิมเซลครับตายเกิดมาผมชาวร็อกโดนดักมากนะแล้วโคโนผมให้เพื่อนตีจากวงนอกด้วยครับเรียบร้อยไปครับดับคิวนาทีสเวตไหลต่ออัดเข้าที่ตัวของฝั่งนี่ครับเคสคิวเคสคิวตายผม จอมเอตี้ครับของด้านอาเบดย้อนกลับมาตีนั่นบาแรกย้ำต่อแทร็กลงไปครับ พยายามจะแทร็กครับ ABC แทร็กไปที่อาเบดหรือเปล่าจะได้ชูริเคนทอชชิ่งมาฮะก่อนหน้าทีสเวตก็ตีครับบาแรกแจ๊บจะช่วยยิงครับกับคูคู่ครับ เขี่ยผมเอารันซอตรงกลางนี้บดเข้าไปฮะชักก็ช็อตโอ้วางต้นไม้นี่ชักก็ช็อตนี่มันเทพซ่าจริงครับไอรอนวูดทรีฮะแต่เกือบโถมเข้าตีในดิบูเซลได้ฮะ ทางด้านทีสเวตก็มีทางฝั่งโคโนสเปียอยู่แล้วก็ล็อกขาไปแอโร่ครับเรียบร้อยฮะเจอล็อตอัพเบททอสนั่นเอง31-11ฮะ ตีเข้าไปผมเป็นปลายปลาลงครับปั๊มแก้ให้อย่างรวดเร็วครับ เทเซียแช็กนะครับ คู่คู่มาเพื่อแก้ทางครับผมแบทไรเดอร์แล้วก็สตันซีซีต่างๆนะ
Dire's middle tower is under
เข้าไปบอลช็อตย้ำต่อครับ เฟมิงลาโซจับล็อกไว้ยังลงทีสเวตจะได้โดดกับรีเลือดมาไหมโดดรีเลือดมาได้กึ่งหนึ่งครับผมและดูเอลอัดเข้าไปเต็มๆผมที่ด้านของฝั่งดิบูเซลตีครับผมดับเบิลแท็กย้ำต่อทีสเวตหวดแบบไม่อยู่ยั้งละหายตายผมดิบูเซลพยายามจะถอยผมชาวร็อกสไตล์เกิดแล้วก็ ปิดฉากด้วยด้านของโคโนสเฟียครอบเพื่อนดีกว่าครับผมแล้วจากนั้นก็ช็อตดูครับ GG Well Play เกมแรกอมองอัชชนะไปครับ เอาซีคู่คู่นี่ตอบโจทย์จริงๆครับแก้หมดทุกอย่างครับผม ไม่มีเหลือแบบไม่มีหยุดยั้งอะ34-11 ครับ 26 นาทีจบเกมไปก็เป็นทางด้านตัวของ Among Us ชนะไปนั่นเองครับ นะจุดนี้นะฮะ ส่วนด้านบูมอีสปอร์ตก็แตกพ่ายครับนะฮะถึงแม้ว่าอันดับต่างๆจะไม่มีแปรเปลี่ยนนะแต่ก็นั่นแหละครับ มันเป็นผล ทำให้การสู้เนี่ยนะครับคือกันเต็มที่ผมเล่นโดยไร้ความกดดันครับเพราะว่าสายบนกันทั้งคู่นะแต่คือบูมอีสปอร์ตเนี่ยอยากจะชนะทางด้าน Among Us เพราะว่าจะได้ เป็น ทางด้านตัวของที่1ของกรุ๊ปใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้คือ Among Us เนี่ยชนะมาแล้วเกมหนึ่งนั่นหมายความว่าแต้มของบูมอีสปอร์ตตามไม่ทันแล้วผมทำให้นั่นแหละครับคือที่1แน่นอนเป็น Among Us ที่2เป็นบูมอีสปอร์ตครับ ที่3นะครับก็น่าจะเป็น TNC ไหมนะครับพอนับ Head to Head กันนี่ กึ่งๆกันนะเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะครับผม